นะครับวันนี้เราพามาเล่รถในอู่กันครับว่าทำอะไรกี่วิ่งครับมาเล่ครับกันนี้ อันนี้ครับเปลี่ยนออยน้ำมันเครื่องครับมันเครื่องรัวขึ้นหม้อน้ำครับ มาสาเหตุมาจากตัวนี้เลยครับ แต่จะเป็นไปว่าชีดระบบน้ำมันครับกันนี้ น้ำ ซึ่งเราความแรกกันนี้ก็เรา วันนี้มาเรือระบบน้ำมันครับ น้ำมันมาไม่คลองนะมาคลอง ครับ จะเปลี่ยนหมดเลยครับจะเป็นโป๊แป๊บวันนี้ส่วนขาวทั้งครับ ซึ่งเปลี่ยนกองท้ายน้ำมันเครื่องครับกันนี้เบาๆครับ ตามมาเลยกันนี้ครับคุณข้าวมาเลยเยอะเลยครับ นี่ข้าวมาเราก็จะบัวนิดๆนะ กันนั่นกันแล้วมีนิดเลย มันคาดอะไรมันคาดไล่สิงเลยครับกันนี้ รถมันจอดนาน3-4 ปีครับ นี่แต่เดี๋ยวลองตัดเลยนะครับเซโมตึงลองตัดนะอาการมาจากไดมันหลังนักน่าจะเป็นไดสักกระป๋องครับ หรือว่ามันอาจจะเผา ครับ เดี๋ยวลองทอดตัวนี้ออกมาเลยเราก็ทำน้ำตาติดก่อนซึ่งกันนี้ ระบบเบรกครับ หลายทางระบบเบรกไม่กินนักคิดกับกันนี้ ตามหกประมาณยอด ซึ่ง อันนี้ครับ ใส่บ้านครับ แต่อย่าโค้งขึ้นมาเลยเดี๋ยวครับ เป็น เรือครับเพิ่งเซ็ตครับ สียายจะเมียมเลยครับ จากจังเบา จะเป็นนี่เดินถอไหมครับ เดินถอ ซึ่งก็เปลี่ยน ข้อถอไหมเปลี่ยนปลากินไหมครับ เดี๋ยวประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ไม่ต้องเล่นครับอันนี้ไล่ปีแค่ที่ปีครับ ซึ่งกันนี้ รถตามมาห้ากินครับก้องจังครับถ้าไม่มีกันนี้ก็ไม่ได้เปิดหูเหมือนกันครับ ครับโอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ